เกม สถานที่สำคัญของอาเซียน เกม สถานที่สำคัญของอาเซียน คำชี้แจง ให้คุณหนูตอบคำถามต่อไปนี้ หากตอบถูกต้อง จะได้รู้จักสถานที่สำคัญของประเทศอาเซียน ตัวอย่าง จากคำถามว่าภาพในข้อใดมีจำนวนมากที่สุด คำตอบคือ ภาพข้อกอ คุณหนูก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ภาพข้อกอ ผลที่ได้คือตอบถูกได้1คะแนน ได้รู้จักสถานที่สำคัญของประเทศอาเซียน1แห่งค่ะ
คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนผลไม้มากกว่า6ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
สุสานโฮจิมินห์เป็นสถานที่สำคัญของประเทศเวียดนามค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน6ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
วิหารเซนต์แอนดรูว์เป็นสถานที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์ค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนมากที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
วัดศรีชุมเป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทย อยู่ในจังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณหนูคะ ตัวเลขในข้อใดมีค่าน้อยที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
นครวัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศกัมพูชาค่ะ คุณหนูคะ ตัวเลขในข้อใดมีค่ามากที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
กลุ่มเจดีย์โบราณเมืองพุกาม เป็นสถานที่สำคัญของประเทศเมียนมาค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน1ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
เกาะลังกาวี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศมาเลเซียค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน3ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
วัดเชียงทอง เป็นวัดที่สำคัญของประเทศลาว อยู่ที่เมืองหลวงพระบางค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนผลไม้มากกว่า4ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
กรุงมะนิลาเป็นเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนน้อยที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
มหาสถูปบุโรพุทโธ เป็นโบราณสถานสำคัญของประเทศอินโดนีเซียค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนมากที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
วัดพระแก้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนน้อยที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
กุหนุงกาวี เป็นสถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนผลไม้น้อยกว่า7ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
พระราชวังสุลต่าน เป็นสถานที่สำคัญของประเทศบรูไนค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน4ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
ฮาลองเบย์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเวียดนามค่ะ คุณหนูคะ ตัวเลขในข้อใดมีค่ามากที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
ปราสาทปาปวนเป็นสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชาค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนผลไม้มากกว่า3ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
ป้อมอินทรามูรอสเป็นสถานที่สำคัญของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน4ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
กรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงของประเทศมาเลเซียค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนมากที่สุดคะ
ตอบถูกค่ะ
พระธาตุหลวงเป็นโบราณสถานที่สำคัญของประเทศลาวค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน2ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
เมอร์ไลออนหรือสิงโตทะเล เป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศสิงคโปร์ค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีจำนวนผลไม้น้อยกว่า5ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
กรุงบันดาเสรีเบกาวันเป็นเมืองหลวงของประเทศบรูไนค่ะ คุณหนูคะ ภาพในข้อใดมีผลไม้จำนวน1ผลคะ
ตอบถูกค่ะ
เจดีย์ชเวดากอง เป็นสถานที่สำคัญของประเทศเมียนมาค่ะ ผลคะแนนการเล่นเกมค่ะ